ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาพ่อช่างคมต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่12กันยายน68ลาวพัฒนาออก000188ครับเลขล่างก็ออก01เนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อช่างคมงวดที่ผ่านมาเขาได้พี่น้องเด้อ นะครับ วันศุกร์ที่12กันยายน2568ลาวพัฒนาพ่อช่างคม บนล่างวิ่งรูด8กับ9เน้นที่9พี่น้อง มา8นะพี่น้องเนาะ <coughs> ครับกันเบิ้ลพี่น้อง ครับ8899ครับ88เข่าได้พี่น้องเนาะ เข่าตัวเบิ้ลนะพี่น้อง เอาไผโศกไผได้เบิ้งน้ำบ่นอพี่น้องได้เอาบ่นอตัวเบิ้ลนี่เนาะ ครับวันนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะครับ ไปเบิ้งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับลาวพัฒนาพ่อช่างคม เติมหมึกใหม่พี่น้อง <laughs> พอเตรียมเบิ่งนี่ บนล่างวิ่งลูด บ่ได้พี่น้องเอ้ย ครับ2กับ3ครับชุดวินพี่น้อง6 7 8 2 6 2 7 2 8นะครับ36 37 38นะครับ ครับส่วนตัวเน้นพี่น้อง 36 38นะครับ
ทำเสร็จแล้วอะทำเสร็จแล้วตัดออกเลยเหรอ โอเค แค่นี้
936 728นะครับ กันเบิ้ลนะพี่น้องเด้อ ครับกันเบิ้ล22 33พี่น้อง ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็แชร์เบิ่งก่อนได้พี่น้องเด้อพอเพชรเพิ่นส่งมาให้นะครับ ตำลาวช่างคมวิ่ง2กับ3เน้นที่3บนล่าง เลขติด6 7 8 2 6 2 7 2 8 3 6 3 7 3 8ครับเลข3ตัว936ตัวเน้นพี่น้อง728กันเบิ้ล33 22นะพี่น้องเนาะ ครับชัดเจนนะครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรนะครับเนาะส่งมาให้ ครับแล้วก็ขอขอบคุณพ่อช่างคมหลายๆนะครับที่ให้แนวทาง ลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าขอให้ปังอีกเนาะพี่น้องเนาะจะได้โชคๆมันๆกันนะครับ อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆ เฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม